มีเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเขาโพสต์ถามว่าเขาใช้กุญแจแบบเนี้ยล็อกตัวประตูรั้วหน้าบ้าน แล้วมันโดนแดดโดนฝนแล้วมันก็ขึ้นสนิม
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้รั้วเนี่ยขึ้นสนิมไปด้วยพอจะแนะนำตัวไหนได้ไหมคะว่าซื้อแบบไหนถึงจะใช้ภายนอกได้
ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยใช้ภายนอกได้หมดแหละตัวเนี้ยเป็นตัวเสื้อทองเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทนแต่ว่าพอนานๆไปอย่างทองเหลืองพอใช้ไปมันก็จะเป็นกระดำกระดาษแต่ทีนี้ลูกค้าอยากได้ตัวที่มันดีที่ไม่เป็นสนิมทนก็คือแนะนำเป็นรุ่นสแตนเลสค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาถึงติดติดติดให้ทราบเลยว่าอ่าเหมาะสำหรับใช้น้ำเค็มอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสแตนเลส สแตนเลสแท้ทั้งตัวไม่ขึ้นสนิมสามารถใช้ในน้ำเค็มได้
ใช่ค่ะ
แช่ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พูดไปเล่น
จริงๆค่ะ แล้วก็เป็นระบบลูกปืนด้วย
<laughs>
อ่าลูก
คำว่าระบบลูกปืนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเวลาเราใช้งานใช่ไหมคะเราล็อกให้เรียบร้อยไขกุญแจถอดดอกออกได้
อ่า
ข้อดีก็คือกันลืมใช่ค่ะ
แพงหน่อยแต่มันใช้ได้นานค่ะคุณผู้ชมนอกจากไม่ตัวมันเองไม่เป็นสนิมแล้ว
ใช่
มันก็ยังทำให้รั้วของเราไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
โอเค เป็นประโยชน์มากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะอยากจะใช้ภายนอกเลือกใช้สแตนเลสนะคะ แบบนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ